สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมสำหรับวันนี้วันที่ 9 กันยายน 2566 นะครับผม ไปกู้ตุ้มกันจ้า ครับมาดูกันวันนี้จะหมาไม่หมาครับแต่วันนี้น้ำขึ้นอีกนะครับขึ้นเยอะมากเลย ขึ้นเยอะเลยนะครับเยอะมากเลย ตอนนี้ ตลิ่งผมนี่น้ำท่วมไปเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค วัดดวงเลยครับวันนี้ ได้มากได้น้อยนะครับไป อยู่ที่สถานการณ์น้ำด้วยนะครับตอนนี้น้ำขึ้นนะครับพวกปล่อยน้ำมานะครับ น้ำขุ่นมากปลามันก็อาจจะตื่นน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้จะได้มากได้น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปครับผม โอเคครับผมลูกที่หนึ่งเตรียมจอดจ้า จอดครับผม ครับลูกที่หนึ่งนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับผมน้ำลึกนะครับวันนี้ จากเอาไว้น้ำแค่ครึ่งเอวนะครับตอนนี้มิดหัวแล้วต้องดำหาตุ้มแล้วนะครับผม นะครับลูกที่หนึ่งขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อาจจะไม่ค่อยมีตัวนะครับ
ไม่ค่อยมีแล้วว่ะ
ไม่ค่อยมีแล้วน้ำมันขึ้น แต่มันถึงวันเราต้องกู้ไป โอเคครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ก็เอา แทบจะไม่มีตัวเลย
แค่ไม่มีตัวอะไรเงี้ยเทเลย
ไม่มีเหยื่อหมดนะแต่
มีสัก10 ตัวได้นะครับผมลูกแรก
น้ำมันขึ้นจัดนะ
โอเคไม่เป็นไรครับเพราะว่าสถานการณ์น้ำขึ้นเยอะทุกวันเลยนะครับก็เป็นธรรมชาติมาจะต้องน้อย
น้ำมันขึ้นเป็นเม็ดเลยนะเนี่ย น้ำขุ่นด้วยไม่ค่อยเข้าถ้าลงไปงั้นน่ะ
โอเคครับเดี๋ยวทำการใส่อาหารต่อนะครับผม
ได้มั่งไม่ได้มั่ง
ย้ายครับผม โอเคครับไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม
จัดเลย น้ำมันขุ่นไม่ค่อยเข้าไม่เข้า
นี่จะย้ายนะครับต้องย้ายเข้าลิ่งเยอะๆนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นเยอะมาก
เดี๋ยวมาลง ฝั่งนู้นน่าจะใสหน่อย
ไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม ลูกนี้ทำการย้ายนะครับย้ายฝั่งนะครับ ไป โอเคจ้าลูกที่สองลงจอดครับผม นี่ครับลูกที่สองนะครับก็ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ดูกันครับว่าจะได้มากได้น้อยนะครับลูกที่สองครับลูกที่สองก็ทำการปลดหลักอยู่นะครับผม น้ำขึ้นมากนะครับสำหรับต้มนี่ไม่ได้เอาไว้มิดหัวนะครับนี่ต้องดำน้ำหาต้มเลยนะครับ
เดี๋ยวปักใหม่ เฮ้ย แล้วลึกจัง ได้น้อยเลย
โอเคมาแล้วครับลูกที่สองได้น้อยนะครับเพราะว่าน้ำกระแสน้ำขึ้นมากนะครับ
น้ำมันขึ้นจัด น้ำมันขึ้นจัด
น้ำก็ขุ่นด้วยเป็นสีด้วยนะครับ
น้ำมันขุ่นแล้วจะเก็บไปก็หยิบยังไม่อยากเก็บเลย
เก็บไปก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ธรรมดาช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับผม เดี๋ยวอีกสักประมาณ10 กว่าวันนะครับเดี๋ยวจะลงรอบนะครับรอบ จะลงรอบไว้กู้รอบกันมั่ง โอเคครับทำการใส่อาหารก่อนนะครับ ลูกที่สองเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สามนะครับ ครับก็ทำการใส่อาหารลูกที่สองก่อนนะครับผม โอเคทำการปิดปากแล้วไปต่อกันลูกที่สามนะครับ
เดี๋ยว นั่นอีกสัก 2-3 วันถ้าเกิดไม่เคาะตัวไม่มีก็เราก็จะเก็บขึ้นก่อน เก็บขึ้น
โอเคครับผม ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สามนะครับผมโอ้โหน้ำขึ้นถึงก็แทบไม่ได้ปลาเลยนะครับ ไปต่อกันลูกที่สามนะครับ โอเคจ้าลูกที่สามลงจอดครับผม
เดี๋ยวน้ำไหลกลับเลย
นี่ครับผมลูกที่สามขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอได้นะครับลูกนี้
แล้วผมไปหาลงในหน่อย ลอกไม่ไหวแล้ววะ หาตุ้มไม่เจอเลย
ลึกจัดไง น้ำขึ้นลึกจัดนะครับแทบหาตุ่มไม่เจอเลยนะครับอันนี้ลูกที่สามของเราขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ปักใหม่
ทำการปลดหนักสักแป๊บนะครับ โอเคจ้ามาแล้วครับพอได้ไงลูกเนี้ย
พอได้หน่อย
แจ๋วแจ๋ว พอได้เลยนะครับลูกนี้ตัวสวยๆงั้นเลย มีกดเล็กมาตัวมั้งนะไอ้กดก็โยนมานี่ก็ได้พอ โอเคนะครับทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับลูกนี้ จะย้ายขึ้นหน่อยนะครับเพราะน้ำขึ้นมาก ผมลูกที่สี่ก็จะห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็ทำการพายเรือเอานะครับ ลงจอดครับลูกที่สี่นะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับลูกที่สี่นะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาดูกันครับตัวจะดีไหม ทำการปลดหลักอยู่นะครับ โอเคครับลูกที่สี่เทได้จ้า โหลูกที่สี่เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับผมแน่นเลย โอเคครับ นั่นเลยครับลูกที่สี่ลงปุ๊บ โอเคทำการใส่อาหารแล้วลงต่อนะครับผม ครับทำการใส่อาหารกันนะครับผมลูกที่สี่ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่ห้านะครับ โอเคครับผมทำการใส่อาหารปิดปากเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม ครับลูกที่ห้าก็จะห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับผมก็ทำการพายเรือเอานะครับ วันนี้ก็พอได้นะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับ
ไอ้สร้อยเริ่มขึ้นนะ
ไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม
ไอ้สร้อยนะ
นะครับผมลูกที่ห้าลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ มากันอากาศเย็นๆนะครับรอสมืดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับได้มากได้น้อยนะครับลูกที่ห้า ครับ
น้ำมันไหลขึ้นนะมั้งเนี่ย
ลูกที่ห้านะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันครับจะได้มากได้น้อย พอบอกมีสัก10 กว่าตัวได้นะครับ
ขึ้นจัด น้ำ
โอเค โอเคครับลูกที่ห้าได้นิดหน่อยนะครับผม โอเคจ้าทำการใส่อาหารแล้วก็ย้ายสักหน่อยนะครับ
จับพลิกเลย
นี่ครับผมสำหรับวันนี้นะครับปู5ลูกนะครับมืดเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้ กลับบ้านได้จ้าสวัสดีครับผม
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มืดหน่อยนะครับวันนี้
เป็นกำลังใจให้สักหน่อย
โอเคครับสำหรับวันนี้มืดกันเลยทีเดียวนะครับผม มาเย็นไปหน่อยนะครับ นี่ครับก็พอได้นะครับนิดหน่อยนะครับไม่มากไม่มายนะครับวันนี้ โอเคครับผมกลับบ้านได้จ้ามืดตรึบ โอเคครับผม